เมมเสียกล้องหายจะดูย้อนหลังยังไง วันนี้ไปดูกันครับ และนี่คงเป็นปัญหาสำหรับลูกค้ากลุ่มใหญ่นะครับ ก็คือการพบปัญหาว่า SD card เสียนะครับกล้องหายไม่สามารถตรวจสอบภาพย้อนหลังหรือวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับกล้อง Robot DGF ตัวนี้นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวกล้องเขาเนี่ยสามารถบันทึกได้ 2 ระบบนะครับ ก็คือจะเป็นระบบ SD card ภายในตัวนะครับ หรือเป็นระบบ Cloud Storage ก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูระบบของ Cloud Storage ของเรานะครับ ก็คือจะเป็นการ Record นะครับ ภาพเนี่ยจากตัวกล้องเนี่ยส่งไปที่ตัวเซิร์ฟเวอร์กลางนะครับ ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ กล้อง Robot ตัวนี้นะครับ ครับทีนี้เรามาดูวิธีการตรวจสอบระบบ cloud ของเรานะครับ ว่าวิธีการดูย้อนหลังเนี่ยมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับ หรือว่าระยะเวลาของการบันทึก cloud เนี่ยมีวิธีเช็คไง เดี๋ยวมาดูในแอปกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการโหลดแอปในส่วนของแอป Vico Home กันครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับทั้งในส่วนของ Android นะครับ แล้วก็ iOS นะครับ พอเราโหลดมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการ register นะครับ หรือว่าลงทะเบียนเข้าแอปให้เรียบร้อยนะครับ อันดับต่อไปนะครับ พอเราสมัครล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เข้ามาที่ในส่วนของ User นะครับ ใน User เนี่ยครับเขาจะมีหัวข้อที่เขียนว่า Vico Home Lite นะครับ ตัวนี้เรากดเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของหัวข้อแรกนะครับว่าเขาจะมีวันที่บอกอยู่ว่ามี Account นี้เนี่ยมีระยะเวลาการบันทึก cloud เนี่ย จากวันไหนถึงวันไหนนะครับ อย่างของผมเนี่ยครับก็จะ สมัครใช้งานเนี่ยตั้งแต่วันที่ 6 นะครับ เดือนนี้เนี่ยเขาก็จะมีปีบอกอยู่ว่าสามารถใช้ได้ถึงปี 2025 นะครับ ก็คือระยะเวลาเนี่ย2ปี ในส่วนของเงื่อนไข cloud ของเรานะครับ ก็คือจะเป็นการบันทึกแบบเหตุการณ์นะครับ หรือว่าอีเวนต์ต่างๆ เช่น motion การเคลื่อนไหวนะครับ ถึงค่อย record นะครับ ก็คือสามารถบันทึกได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 3 วันนะครับ ก่อนการวนทับ นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ อยากจะให้บันทึกมากกว่า 3 วันเนี่ยสามารถที่จะซื้อพื้นที่ใน cloud เนี่ยเพิ่มได้นะครับ จาก 3 วันเป็น 7 วันเป็น 30 วัน ซึ่งข้อแตกต่างตรงนี้นะครับ จะแตกต่างจากกล้องยี่ห้ออื่นหรือว่าแบรนด์อื่นนะครับ ซึ่งให้ฟรีมาเนี่ยอาจจะแค่ 1 เดือนนะครับ ไม่ถึงปีเลยนะครับ แถมเสียค่าบริการเนี่ยเป็นหลักพันบาทนะครับ ในการเช่าพื้นที่ cloud นะครับ ทีนี้นะครับเรามา ดูวิธีการตรวจสอบนะครับวิดีโอหลังนะครับ ถ้ามีการบันทึก นะครับ เอาไปที่ หน้าแรกก่อนครับผม แล้วก็กดไปที่ Library นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปิดปฏิทินวันที่ได้ครับว่า ดูเลยว่ามีการบันทึกจากวันไหนถึงวันไหนนะครับ เขาจะมีหมุดเป็นสีฟ้าๆอยู่นะครับ ก็คือแสดงว่าตรงนั้นมีการบันทึกอยู่นะครับ เขาก็จะมีในส่วนของอีเวนต์นะครับต่างๆนะครับ มีการ record ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างเนี้ยถ้ากล้องที่บันทึกได้แค่ระบบเดียวที่เป็น SD card เนี่ยถ้าเสียก็คือไม่สามารถดูได้นะครับผมหากลูกค้าท่านใดเนี่ยมีคำถามนะครับ หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาที่ Digital Focus ได้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผม ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆหรือคลิปดีๆจากช่อง Digital Focus Academy ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ